คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งบนวิ่งหลักสิบบนนะครับ เน้นในส่วนของหลักสิบบนนะสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามเพื่อนำเอาไปเปรียบเทียบเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ในส่วนของหลักสิบ ที่ทยอยลงให้ นะครับ ในสูตรต่างๆ เพื่อนำเอาไปเปรียบเทียบนะครับ อันนี้สถิติ ตั้งแต่ สิบหก กันยายน หกสาม นะครับ สิบสาม งวดการคำนวณนะครับ สถิติยังคงคงที่นะครับ สิบสาม งวดการคำนวณเรามาดูนะครับ นะครับ สิบหก กันยายนครับ เรามาดู นะครับ ขออนุญาตตามต่อนะครับ สิบหก กันยายนครับ ที่ออก สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวละ ห้า เจ็ด นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนครับ เห็นไหม หลักแสน หลักแสนรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยนะครับหลักสิบ นะครับ หลักสิบ ของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองนะครับ สองบวกศูนย์บวกด้วยสาม สอง หก บวกด้วยหก บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง บวกด้วยสาม บวกด้วยสี่ เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้ห้า ได้เก้า หก ห้า ห้า นะครับ เรามาดูนะครับ หนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมออกอะไรเอ่ยนะครับ แปดเก้าสาม แปดเก้าสาม เลขเก้ามาหลักสิบ นะครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมนะครับ หนึ่งตุลาคมคำนวณออกมาได้ แปดห้าสี่ศูนย์ แปดห้าสี่ศูนย์ เรามาดู สิบหกตุลาคมหกสาม ออก สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่ง สองแปดหก ศูนย์หนึ่ง สองตัวละสามแปด เลขห้ามาหลักสิบบนนะครับ เลขศูนย์มาหลักร้อย นะครับ เลขศูนย์มาหลักร้อย ต่อมาครับ สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณออกมาได้ สามศูนย์เก้าห้า ครับ สามศูนย์เก้าห้า เราไปดูครับ เลขศูนย์เข้ามาพบ อ่า เข้ามาปรากฏในหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม คำนวณออกมาได้ หกสามสองศูนย์ หกสามสองศูนย์ เราไปดูครับ หกสามสองศูนย์ เรามาดูนะ เลขหกเข้ามาในหลักสิบครับ แล้วก็เข้ามาในหลักร้อย นะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ คำนวณออกมาได้ เก้าหกห้าห้า เก้าหกห้าห้า เรามาดูครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับ ถ้าสังเกตเนาะรู้สึกจะมาในหลักร้อยกับหลักสิบนะ หนึ่งธันวาคมครับ คำนวณออกมาได้ สามศูนย์เก้าห้า สามศูนย์เก้าห้า เลขสามกับเลขศูนย์มาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่ง นะครับ สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณออกมาได้ สองเก้าแปดศูนย์ สองเก้าแปดศูนย์ เรามาดูครับ สอง สองเก้าแปดศูนย์ ใช่ปะ เลขสองมาในตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ของว่าสามสิบธันวาคมหกสาม เลขแปดมา หลักหน่วยนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามนะครับ คำนวณต่อได้ผลการคำนวณ เก้าหกห้าห้า เก้าหกห้าห้า นะครับ เรามาดู สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ นะครับ ออก สามแปดสี่สามเก้าห้า ใช่ปะ เลขเก้ามาหลักสิบ เลขห้ามาหลักหน่วย มาสองตัวบนนะครับ สิบเจ็ดมกราคม นะครับ สามแปดสี่สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้า คำนวณต่อครับ สามบวกสามบวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหก บวกด้วยแปดบวกด้วยหกสองสิบสอง คือบวกด้วยสองเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้ หก เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก หกคูณห้าหกห้าสามสิบได้ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะครับ เลขศูนย์สามการตัดออกเหลือศูนย์เจ็ดหก หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดสองตารางเก้าเจ็ดนะครับ เลขศูนย์มาหลักสิบ เลขเจ็ดมาหลักหน่วย นะครับ หลังปีใหม่มารู้สึกมันจะเข้ามาหลักสิบหลักหน่วยนะ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตารางเก้าเจ็ดนะครับ นะครับ เก้าบวกสามบวกเจ็ด สอง สิบสี่บวกสี่บวกเก้าบวกหกบวกด้วยแปดบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสี่สิบหกใส่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองคูณห้าเป็นสิบได้หกสามศูนย์สอง หกสามศูนย์สองครับครับ หกสามศูนย์สอง สิบหกกุมภาพันธ์ ออกสี่สองสี่หกศูนย์สาม หกสาม หกสามศูนย์สองเลข ศูนย์มาหลักสิบครับเลขหกมาหลักร้อย นะครับ มาครบสามตัวเลยหกสามหกศูนย์สามนี่ หก หกสามศูนย์สองใช่ปะมาครบสามตัวเลย นะครับหกศูนย์สามต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์ครับ สี่บวกหกบวกด้วยสามสองหกบวกด้วยแปด บวกด้วยสามบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสองเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสามใส่สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าได้สามศูนย์เก้าห้า หนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมออกสามอ่าแปดสามห้าห้าสามแปดนะครับ เลขสามมาหลักสิบนะครับ เลขสามมาหลักสิบโอเคเลขห้ามาหลักร้อย นะครับหนึ่งมีนาคมครับแปดสามห้าห้าสามแปดสามร้อยเจ็ดสาม แปดบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็น สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบได้หกสามสองศูนย์ หกสามสองศูนย์ สิบหกมีนาคมครับออกแปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง สองหนึ่งเก้านะครับหกสามสองศูนย์ เลขสองมาสองตัว สองตัวบนเลย เห็นไหมครับต่อมาสิบหกมีนาคมครับแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหกบวกด้วยห้าสองเป็น ห้าสองเป็นสิบก็คือบวกด้วยศูนย์เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบสาม สี่ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็น สามสิบ สามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก หกคูณห้าเท่ากับสามสิบใส่ศูนย์ได้ศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะครับเลขศูนย์ซ้ำกันตัดออกเหลือศูนย์เจ็ดหก นะครับ หนึ่งเมษายนครับเมื่อกี้ได้ศูนย์เจ็ดหกใช่ป่ะศูนย์เจ็ดหกเลขเจ็ดมาในหลักสิบ นะครับเลขศูนย์มาในหลักหน่วยมาสองตัวบน หนึ่งเมษายนนะครับ ในข้อนี้ สี่บวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เศษสี่ สี่บวกเก้า สี่บวกเก้าเป็นสิบสามใส่สาม สามคูณห้าเท่ากับสามห้าสิบห้าใส่ห้าได้เจ็ดสี่สามห้า เจ็ดสี่สามห้า สิบหกเมษายนออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดมาในหลักร้อยและหลักหน่วยแทนนะครับในวันนี้ สิบหกเมษายนนะครับ สิบหกเม สิบหกเมษายน สิบหกเมษายนอ่ะเรามาดูครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็น เพราะยังไงมันก็เดินยังไงมันก็เดินต่อเนาะ ก็เป็นสิบสี่ เป็นสิบสี่งวด สักครู่นะครับ โอเค สิบสี่งวดนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของงวดที่ล่าสุดที่มันจะมาใช่ไหมเรามาดูครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสองจุดห้าหกใช่ไหม หลัก หนึ่ง บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยหนึ่ง เลื่อนกระดาษนะ หนึ่งบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยห้าบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปด บวกด้วยหกสองสิบสองคือบวกด้วยสอง ตรงนี้มันต้องคูณด้วยสองด้วยแป๊บนะ คูณสองนี่อ่ะเอาใหม่ หนึ่งบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยคูณสอง บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วย หลักหน่วยของหลักหน่วยของสาม ตัวหลังครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองโอเค นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับอ่ะ ลองลองช่วยกันคำนวณนี้ได้อะไร อ่ะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งบวกเจ็ดบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยห้าบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปดบวกด้วยหกสองสิบสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดปะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดครับยี่สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้า ยี่สิบแปด บวกเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามห้า ได้เลขห้า โอเค ห้า ห้าบวกห้าบวกอีกเจ็ด เท่ากับสี่สิบสอง ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งคูณห้าได้หนึ่งคูณห้าคงที่ได้ห้า นะครับเหลือ เหลือในหลักสิบนะครับห้าสองห้าสองหนึ่งห้าเลขห้าซ้ำกันตัดออก เหลือสามตัวเหลือห้าสองหนึ่ง นะครับโอเคนะ ก็นำเอามาเขียนในกระดาษนี้ เมื่อกี้คำนวณได้เลยห้าห้าสองหนึ่งห้าใช่ปะก็มาเขียนในกระดาษแผ่นนี้ เท่ากับห้าสองหนึ่งห้าแป๊บนะ ห้าสองหนึ่งห้า โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิ่งในส่วนของ หลักสิบบนนะครับสูตรที่หนึ่งเน้นในส่วนของหลักสิบบนนะ ก็จะมีบางงวดเข้ามาในหลักร้อยหลักหน่วยนะครับแต่เราเน้นในส่วนหลักสิบบนสิบสี่งวดนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ กดแชร์ลง เฟซบุ๊ก ด้วยนะดูเสร็จ